สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะ คุณครูตังเมจะพาเด็กๆไปวาดภาพประเภทของถังขยะค่ะ ทั้ง 4 ประเภทเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพกันก่อนค่ะ อุปกรณ์นะคะก็มีกระดาษ A4 ค่ะเด็กๆ ดินสอ และสุดท้ายนะคะ เป็นสีค่ะ สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของประเภทถังขยะนะคะ ทั้ง 4 รูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียก ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพถังขยะทั้ง 4 รูปแบบนี้นะคะ มาในกระดาษ A4 พร้อมกับระบายสีให้สวยงามนะคะ ไปลงมือทำกันได้เลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับถังขยะของเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมวาดภาพถังขยะทั้ง 4 ประเภทเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ล้างไม้ล้างมือให้สะอาด จากนั้นนะคะอย่าลืมถ่ายภาพผลงานมาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ